คาแรคเตอร์ตัวละครในซีรีส์ยังอยู่ในวัยเรียนก็จริงค่ะ แต่ว่ามีหนึ่งหนุ่มในนี้นะคะ นักแสดงนำของ Addicted Heroin รักร้ายนายเสพติด ที่เขาบอกว่าผมเกินวัยไปเยอะ แถมเรื่องนี้อาจจะเป็นซีรีส์เรื่องสุดท้ายแล้วก็ได้ ที่ได้ใส่ยูนิฟอร์มนักเรียน เขาคนนั้นเฉลยก็คือออกัส วชิรวิทย์ค่ะ ถ้านับจริงๆเนี่ยตั้งแต่เข้าวงการก็ครบ 10 ปีพอดีเป๊ะ คืนจอเล่นซีรีส์วายอีกครั้งนะคะในบทของฮีโร่ประกบคู่น้องแม็กณัฐพัฒน์ค่ะในบทป๊อปน้องแม็กคนดูอาจจะคุ้นเคยดีจากบทลูกลำยองในทองเนื้อเก้านะคะ รวมด้วย 2 คู่จิ้นค่ะนิวเยียนวพัฒน์และเจอวสินกับบทโอลลี่และก็ไทเกอร์ในซีรีส์วายไทยรีเมคค่ะ และสร้างจากนวนิยายดังของจีนที่มียอดผู้อ่านออนไลน์กว่า 1,000 ล้านครั้งเลยทีเดียว งานนี้ออกัสค่ะเลยต้องเป็นพี่ใหญ่นะคะ ดูแลแนะนำน้องๆในเรื่องการทำงานค่ะ และที่สำคัญบอกชัดว่าเป็นหัวโจกเลยนะคะ ชวนกันแกล้งทีมงานด้วยค่ะ ทันทีที่เปิดตัวนักแสดงนำและเพิ่งลงจอฉายไปได้ 2 สัปดาห์ค่ะ สิ่งที่หลายคนลุ้นแล้วก็มีประเด็นให้ตั้งคำถามคือฉากเลิฟซีนที่อาจจะปรากฏในซีรีส์ตามเวอร์ชันต้นฉบับนะคะ จนนำมาสู่การตั้งคำถามถึงประเด็นเรื่อง age of consent หรือว่าความเหมาะสมในการเล่นฉากเลิฟซีนตามอายุของนักแสดงค่ะ คือแม็กและนิวเยียเนี่ยอายุไม่ถึง 18 ทั้งคู่ ประเด็นนี้ทีมนักแสดงและก็ผู้สร้างบอกว่าจริงๆ พูดคุยกันแล้วนะคะ ว่าต้องระมัดระวังลดทอนบางอย่าง และถ่ายทำอยู่ในขอบเขตที่เหมาะสมไม่เกินเลยค่ะ โดยได้รับความยินยอม และตกลงร่วมกันกับผู้ปกครองแล้วค่ะ
คือถ้าอิงตามวัยในเรื่องเนาะตามวัยในเรื่องก็คือเป็นนักเรียนมปลายแต่ว่าเราก็จะเหมือนอายุ18ขึ้นหมดแล้วถ้าในเรื่องนะฮะซึ่งมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ว่าพอเป็นตัวแม็กคือแม็กก็ยังไม่ถึง18ถูกไหมแต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบว่าถึงขั้นแบบโอ้โหไปแบบว่าแบบขนาดนั้นอย่างแบบว่าแบบไม่ได้ไปแบบเบอร์หนักขนาดนั้นเพราะว่าเราก็มันก็คือการแสดงเนาะเราก็มีการ save มีการแบบว่าซ้อมแล้วมีแบบว่าไม่ให้มันแบบเปลืองตัวหรือว่าจนดูไม่ดีอะไรเงี้ยใช่ ก็เลย ก็เลยไม่ค่อยห่วง
ส่วนใหญ่ผมก็จะถามเรื่องที่ผมไม่มั่นใจหรือผม ไม่รู้ว่าจะแสดงออกมายังไง ก็มีถามพี่เขาบ้างว่าแบบ สมมติเขาให้ทำหน้าเลิ่กลั่กจะต้องแบบทำหน้ายังไงอะไรอย่างนี้
ไหนไหนแสดงเลิกลักเลิกลักยังไงนะ
อันนี้เขาเห็นเต็มตัว อันนี้เขาเห็นเต็มตัวป่ะ
เลิกลัก
ไหนพี่ออกัสเลิ่กลั่กยังไงนะครับ
อะไรนะฮะ
เลิกลัก <laughs>
เลิกลักนี่พี่การมาเลิกลัก
ก็มีแบบว่าตอนเข้าซีนอะไรอย่างเงี้ยก็คืออาจจะเป็นเรื่อง จังหวะมากกว่า
อืมอืม
บางทีเวลาน้องเล่นใช่ไหมอาจจะแบบเล่นเร็วเล่นรวบไปรู้สึกว่ามันต้องเล่นอารมณ์นี้ก่อนแล้วไปอารมณ์นี้แบบมันต้องแยกกันมันจะได้ชัด
แบ่งพูดไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่
มันจะได้ชัดเพราะว่ากล้องตามไม่ทันหรืออะไรเงี้ยก็จะมีแนะนำระหว่างอะไรเงี้ย
ได้ไปดูในเว็บโปนะ ก็คือซีรีส์ตอน on ไปเนี่ย EP 1 เขาใช้ #addicted EP 1 เนาะ
อืม
คนยอดกดเข้าไปดูอะถึง 5 ล้านครั้งภายใน 12 ชั่วโมง
อืม อืม
คือ
เอาไปพี่ปาร์คยิงตื่นเต้นมากเลย
ทึ่งมาก
อ๋อ
ใช่ ใช่ก็เลยแบบและได้เข้าไปนั่งไล่ดูคอมเมนต์ภาษาจีนเนาะเขาบอกว่าเออสมกับที่รอคอยมา
อื
หลายปีอะไรอย่างเงี้ย
ม
ใช่เขา
ว่ายังไงบ้างคนเวลาคอมเมนต์จีนที่แบบเจอ
ส่วนใหญ่เหรอเขาก็บอกว่า
เขาก็ตื่นเต้นที่ EP แรกออกเนาะ
เขาตื่นเต้นแล้วก็เขาคาดหวังที่จะได้ดูตอนจบของซีรีส์เรื่องนี้ ใช่เหมือนเขาค้างคามานาน
บอกเขาอย่าเพิ่งรีบนะวันหลังไปคอมเมนต์บอกเขาว่าอย่าเพิ่งรีบดูกันไปเรื่อยๆก่อนแล้ว
นะ อย่าเพิ่งรีบดูก่อน ดูให้จบซีซั่นนี้ก่อน
เดี๋ยวมีตอนจบแน่นอนแต่ว่าค่อยๆไปกันก่อน1 2 3ขึ้นไปก่อนใช่
อ่า
แหมเดี๋ยวนี้แต่งตัวสมิธชิดเลยนะน้ำหยดลงหินทุกวันนะ
หินบอกว่าเป็นได้แค่พี่น้อง
ในเวอร์ชันต้นฉบับนะคะ แม้จะถ่ายทำไม่จบดับฝันสาววายไปตั้งแต่ 8 ปีก่อน แต่การซื้อลิขสิทธิ์นิยายมาทำในเวอร์ชันไทยนี้ค่ะ แผนคือทำครบจบตามฉบับนิยาย ซึ่งหมายถึงว่าการันตีซีซั่น2 นะคะ อีกทั้ง 4 หนุ่มออกัสแม็กนิวเยียเจอก็บอกว่าอาจจะได้เจอกันในงานแฟนมีตติ้งด้วยค่ะ แววว่าอาจไม่ใช่แค่ในไทย เพราะว่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่ซีรีส์ยังไม่ทันลงจอฉายเนี่ยทั้งออกัสและแม็กนะคะ เคยมีงานมีตติ้งเล็กๆ ที่ฝรั่งเศสมาแล้วด้วยค่ะ